ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับเกม FIFA Mobile นะ วันนี้ผมจะมา อธิบายอีเวนต์การเซ็นสัญญาปิศนานะ อันนี้นะ เผื่อใครไม่รู้ว่า เอ้าทำไมเราไม่ได้ตัว 114 ทั้งที่เราเล่นมาทั้ง 4 อันนี้แล้วนะ เหตุผล เดี๋ยวผมจะอธิบายภายหลังนะ อีเวนต์นี้คือการรับของ ส่วนใหญ่คือรับของนะ ก็คือ ในวันเนี่ยคุณจะรับของได้ครั้งหนึ่ง คุณก็รับไป ซึ่งพอรับแล้วมันก็จะ ให้ คำใบ้มาว่าคุณจะได้อะไร อย่างรายการแข่ง ก็คือแบบ เป็นการ์ดแบบไหน เป็นการ์ดแบบไหน OVR คือมันจะขึ้น OVR ให้ ส่วนตำแหน่งและประเทศก็คือมันจะขึ้นตำแหน่งกับประเทศของมัน รูปถ่ายและชื่อก็คือมันจะ แบบนะ คือตำแหน่งประเทศแล้วก็คือ เอ๊ะ รูปถ่ายและชื่อก็คือมันจะโพสต์มาทั้งหมดเลยอะก็คือชื่ออะไรกับรูปถ่ายก็คือนักเตะคนนี้หน้าตาเป็นไงแบบนั้นนะ แล้วก็คุณจะต้องทำทั้งหมดเนี่ย รับทั้ง 5 อันเนี่ย 4 ครั้งคุณถึงจะได้ตัว 114 นี่ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นตัวนี้ตัวเดียวนะ แต่มันจะเป็นทั้งหมดที่อยู่ในประเทศเนี่ย ทุกประเทศเลยที่ฟีฟ่าจัดขึ้นน่ะ ก็คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกรอบแบบนี้นะ มันจะเป็นกรอบแบบไหนก็ได้นะครับ ครั้งที่แล้วมันเป็นกรอบของการเดินทางของฮีโร่นะ ครั้งนี้เป็นกรอบของ TOTY มันจะไม่เหมือนกันนะ มันจะสุ่มๆๆนะ ก็ตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ คุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวรับของให้ดูด้วย